สรุปอีเวนต์ใหม่อัปเดตซัมเมอร์มันเป็นยังไง มาคุยกันดิ อัปเดตใหม่นะครับ ร้านค้ามาพูดถึงเรื่องร้านค้ากันก่อนเลย คือร้านค้า seed นะครับ มันยังคงมีเมล็ดเก่าบางเมล็ดที่ยังอยู่ แล้วก็มีเมล็ดใหม่มาแทนที่เมล็ดเก่าก็หลายเมล็ดเหมือนกันนะครับ แต่นี่ sugar apple ยังอยู่นะจ๊ะ โอ้โหอันนี้โล่งใจมากๆ ดีมากๆเลย <laughs> และโซน craft ของนะครับก็จะไม่ได้หายไปไหนแค่จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็จะไม่มีเจ้าผึ้งแล้วอะนะโซนใหม่นะครับในอีเวนต์ล่าสุด Summer Harvest ไอ้บอกเลยว่าอันเนี้ยทำไม่ยากเลยนะ วิธีการทำนะครับเพียงแค่เราเอาผลไม้ของเรานะครับมาเติมใส่ตะกร้าเอาไปไว้นะครับ มันก็จะทำการรวบรวมคะแนน แล้วก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ หลายอย่างมากมายเลยนะ ของรางวัลจากที่สังเกตมันจะมีของจากอีเวนต์เก่ามาเป็นของรางวัลด้วยนะ อันนี้ผมก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งใจนิดนึงแต่ก็รับได้อยู่นะ แต่ว่าของที่เราผลไม้ที่เราจะเอาไปใส่ตะกร้าได้เนี่ย มันจะเป็นผลไม้ที่อยู่ในร้านค้า seed ปัจจุบันเท่านั้นนะครับ จะเป็นร้านอีเวนต์เก่าอันนี้เอามาใส่ไม่ได้แล้วนะ จะเป็นแค่ร้านจากอีเวนต์ปัจจุบันเท่านั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราจะสามารถร่วมมือกับเพื่อนในเซิร์ฟของเราช่วยกันเติมบวกแต้มกันได้ด้วย และยิ่งช่วยกันเยอะเติมกันเยอะของรางวัลก็จะได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ ดีมากอันนี้ ส่วนไข่ใหม่อุปกรณ์ใหม่ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ขอไปทำข้อมูลแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา